สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะผ่านมุมมองบูรณาการนะครับในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับ จิตที่ นะไม่รู้จุดหมายปลายทางนะจิตที่มีความหลงอยู่ นะไม่รู้ด้วยซ้ำนะว่าตัวเองเนี่ย มาจากไหน นะเมื่อลาจากโลกนี้ไปเนี่ยนะครับจะไปไหนต่อเนี่ย นะมันเปรียบเสมือนคนที่ ลอยคออยู่ในมหาสมุทรอันเวิ้งว้างอ่ะ มองไปข้างหน้าก็มองไม่เห็นเห็นในท้องฟ้านะสุดลูกหูลูกตา หันหลังกลับนะครับมองไปก็เห็นในท้องฟ้านะครับกับท้องทะเลมหาสมุทรนะสุดลูกหูลูกตามองไปทางซ้ายนะครับก็มองไม่เห็นฝั่งมองไปทางขวาก็มองไม่เห็นฝั่งไม่เห็น อะไรเลยนะ นะนอกจากตัวเองว่ายน้ำอยู่ นะกับคนรอบตัวนะที่ว่ายน้ำอยู่บางคนก็ยังเฮฮานะว่ายน้ำด้วยความสนุกสนาน นะลอยคอไปนะ ด้วยความหวังลมๆแรงๆใช่ไหมนะว่าเดี๋ยวจะมีผู้คนมาช่วย นะ ในขณะที่ตัวเองก็ลอยคอไปบางทีก็เหน็ดเหนื่อย นะแรงจะหมดเอา นะบางทีก็ดำผุดดำว่ายอ่ะจมน้ำบ้างนะสำลักน้ำบ้าง นะในท่ามกลางความเวิ้งว้างแห่งท้องทะเลมหาสมุทรนะนี่คือสิ่งเปรียบเทียบว่าในสังสารวัฏเนี่ยนะการเวียนว่ายตายเกิดนะครับของ สัตว์ ทั้งหลายเนี่ย นะมันเหมือนกับความเวิ้งว้างแบบเนี้ย นะแล้วหลายคนเนี่ยว่ายไปว่ายมาตะเกียกตะกายนะและสุดท้ายก็เกิดทั้งความกลัวทั้งความเครียด นะทั้ง อะไรต่างๆนานานะแรงหมดก็จมน้ำไปก็เป็นอาหารของสัตว์ร้าย หรือแม้แต่ขณะมีชีวิตอยู่นะตะเกียกตะกายว่ายน้ำดิ้นรนเนี่ยนะครับขณะที่ทั้งกลัวทั้ง ตกใจนะทั้งสับสนอะไรเนี่ยนะ ก็โดนฉลามงาบไปกินก็มี นะโดน พิษของงูทะเลก็มีนะหรือถูกนะฉลามวาฬนะครับเอาไปกินก็มีนะโดนหางปลากระเบนทิ่มเอานะเสียชีวิตก็มี นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือภัยแห่งสังสารวัฏนะซึ่งเราไม่ทราบนะวันไหนเนี่ยนะที่เราจะจมลงไป นะแล้วก็โผล่ขึ้นมาด้วยความเวิ้งว้างอ้างว้างแบบนี้อีก นะเมื่อเรากลับมาเกิดเป็นมนุษย์ นะครับแต่โดยมากเนี่ยนะที่บอก การเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏเนี่ยมันไม่ใช่ส่วนใหญ่เป็นมนุษย์ หรือเทวดานะไปเกิดในสุคติภพสุคติภูมิมาสิ ส่วนใหญ่แล้วมันจะไปเกิดในอบายเยอะ อบายก็คือมีนรกเปรตอสุรกายเดรัจฉาน นะจนนานๆก็โผล่ขึ้นมาเป็นมนุษย์ทีนึงมันก็จำอะไรไม่ได้ละ ก็กลับมาเริ่มต้นใหม่นะก็เหมือนคนที่ลอยคอนะอยู่ในทะเลมหาสมุทร นะไอ้ตัวเองมาจากไหนก็จำไม่ได้อยู่ดีก็เหมือนเหมือนเราดูหนังฝรั่งอ่ะ นะอยู่ดีก็ลืมตาตื่นว่าเอ้าเฮ้ยทำไมเราลอยคออยู่ในทะเลมหาสมุทรอันเวิ้งว้าง เรามาจากไหนก็ไม่รู้นะ แล้วเมื่อเรา นะครับจมลงไปเสียชีวิตเนี่ยเราจะไปไหนก็ไม่รู้นะ ในขณะที่เรามีชีวิตเนี่ยเราจะไปทางไหนก็ไม่รู้อีกนะ ไปข้างหน้าไปข้างหลังไปซ้ายไปขวาไม่รู้ไปทางไหนจะรอดปลอดภัย เพราะมันไม่มีเครื่องหมายหรือสัญลักษณ์ที่เห็นความอยู่รอดปลอดภัยเช่นเห็นเกาะ ข้างหน้าหรืออยู่ทางซ้ายหรืออยู่ทางขวาหรือเห็นเรือ นะครับที่จะพยุงชีพเราได้เห็นไหม เราก็ทำได้อย่างเดียวคือตะเกียกตะกายนะลอยตัว นะว่ายน้ำก็ว่ายไม่แข็งว่ายไม่เป็น นะก็พร้อมจมถ้าหยุดการตะเกียกตะกายเมื่อไหร่ปุ๊บก็จะจมลงทันที อันนี้ก็คือเปรียบเทียบชีวิตมนุษย์นะที่เกิดมาพร้อมกับความหลงทางอะนะความไม่รู้เป้าหมายชีวิตตัวเอง นะเวลาพบเจอมรสุมนะในกลางทะเลทะเลปั่นป่วนนะครับคลื่นโยกไปโยกมาฝนฟ้าคะนองนี่ก็ยิ่งตื่นตระหนกแตกตื่นขวัญเสียขวัญหนีดีฝ่อใช่ไหม ก็กลัวตายไปในมหาสมุทรนะตายแล้วไปไหนเลยประมาณเนี้ย นี่คือสะท้อนถึงจิต นะของสัตว์โลกทั้งหลายนะรวมถึงมนุษย์เรานะที่ ไม่รู้จุดหมายปลายทาง แต่ว่าถ้าวันหนึ่งเนี่ยนะครับ นะเรา ฝึกจิตฝึกใจตัวเอง นะตามคำสอนพระพุทธเจ้านะฝึกจิตฝึกใจตามสติปัฏฐานสี่ การฝึกสติในกายฝึกสติในเวทนาฝึกสติในจิตฝึกสติในธรรม นะเราฝึกอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันฝึกด้วยความต่อเนื่องสม่ำเสมอ นะ ด้วย การหนุนนะในโพธิปักเขธรรมสามสิบเจ็ดประการ นะคือการฝึกสติปัฏฐานสี่นะหนุนด้วยสัมมัปปธานสี่นะครับอิทธิบาทสี่อินทรีย์ห้าพละห้าโพชฌงค์เจ็ดแล้วก็อริยมรรคแปด นะเนื้อหาผมจะไม่ลงรายละเอียดนะลองไปย้อนดูคลิปเก่าๆผมหรือไปค้นดูอ่านดูก็ได้นะในธรรมะภาคปริยัติ เมื่อเราฝึกสติปัฏฐานสี่อย่างนี้อยู่บ่อยๆ นะจน เรียกว่ามีความก้าวหน้านะจนอินทรีย์ห้าพละห้าก้าวหน้านะจนโพชฌงค์เจ็ดก้าวหน้าอริยมรรคแปดเนี่ยบริบูรณ์ นะเกิดการ วิวัฒน์ของจิตขึ้นมานะก็เกิดปรากฏอาการอริยมรรคสมังคีอริยมรรคมีองค์แปดประการรวมเป็นหนึ่ง ในหนึ่งขณะจิตในสัมมาสมาธินะ ก็เกิดการบรรลุธรรมได้ดวงตาเห็นธรรมขึ้นมานะก็เป็น พระโสดาบันขึ้นมา มันพระโสดาบันเนี่ยนะก็เป็นเสมือนว่าบุคคลเนี่ยนะที่ยังว่ายน้ำนะอยู่ในทะเลมหาสมุทรเนี่ย แต่ว่าพระโสดาบันเนี่ยเห็น เห็นจุดหมายปลายทางแล้ว ก็คือพระโสดาบันเนี่ยนะเมื่อเกิดปรากฏการณ์อริยมรรคสมังคีนะครับนะเกิดขึ้น นะนั่นก็คือว่าเป็นปรากฏการณ์นะที่พระโสดาบันเนี่ยนะเห็น นะในโสรถญาณหรือญาณสิบหกเนี่ยนะเกิด นะครบ นะจนบรรลุธรรมได้ดวงตาเห็นธรรมขึ้นมาเนี่ย ก็เห็นพระนิพพานครั้งแรก การเห็นพระนิพพานครั้งแรกเนี่ยแหละ บางท่านก็เปรียบเสมือนว่าเห็นฝั่ง นะเหมือนปุถุชนที่ลอยคออยู่ใน ทะเลมหาสมุทรที่เวิ้งว้างใช่ไหม นะตอนแรกก็ไม่รู้อะนะจะว่ายไปทิศทางไหน แต่จะเป็นคนที่โชคดีเป็นคนที่นะครับรู้ว่าถ้ายังว่ายอยู่อย่างนี้นะ โดยไร้จุดหมายปลายทางเนี่ย อาจจะจมน้ำเสียชีวิตเป็นอาหารของสัตว์ร้ายไป นะก็เลยพยายามขนขวายว่าเอ๊ะจะไปทางทิศไหนทางไหนดี ก็จะเป็นคนที่ฟังคนอื่น นะก็จะมีคนที่เป็นพระโสดาบันเนี่ยนะที่ว่ายอยู่ข้างๆนะไกลออกไปตะโกนบอกให้ว่ายมาทางนี้ให้ว่ายไปทางนี้ นะเราเห็นฝั่งแล้วนะให้ว่ายมาทางนี้เรารู้จุดหมายปลายทางแล้วว่าทางไหนจะรอดเนี่ย แล้วบุคคลที่ยังไม่เห็นฝั่งก็อาจจะห่างไปอีกนะ แต่ว่าก็เงี่ยหูฟัง เงี่ยหูฟัง นะครับบุคคลที่ว่ายน้ำอยู่ข้างหน้าที่บอกเห็นฝั่งแล้วเช่นพระโสดาบันพระสกิทาคามีที่ว่ายใกล้เข้าฝั่งไปแล้วเนี่ยตะโกนมาเป็นทอดๆนะเพราะฉะนั้นปุถุชนนะครับที่ยังไม่เห็นฝั่งเนี่ยลอยคอเวิ้งว้างเนี่ยก็เงี่ยหูฟังเงี่ยหูฟังแล้วพยายามตะเกียกตะกาย นะ ว่ายตามทำตามนะบุคคลที่บอกว่าเห็นฝั่งแล้ว นะรู้ทางรอดแล้วนะให้ตามมาทางนี้ นะก็ตะเกียกตะกายตะเกียกตะกายไป นะเพราะฉะนั้นบุคคลที่เป็นปุถุชนเหล่านี้ที่ครั้งหนึ่งเคยเวิ้งว้างเนี่ย ก็เริ่มอาจจะมีทางรอด แต่ว่า บุคคลที่เห็นฝั่งพระนิพพานแล้วเนี่ยนะบุคคลนั้นนะมีจุดหมาย นะอย่างเช่นพระอริยบุคคลขั้นต้นเนี่ยนะพระโสดาบันนะพระสกิทาคามีเนี่ย นะท่านเห็นฝั่งพระนิพพานละเพราะว่าจิตท่านบรรลุธรรม นะเกิดปรากฏการณ์อริยมรรคสมังคีขึ้นแล้วก็ละประหารกิเลสสังโยชน์ เมื่อกิเลสสังโยชน์ขาดลงเนี่ย นะจิตก็จะเห็นสภาวะของความพ้นทุกข์นะความดับทุกข์ถาวรนะก็เปรียบเทียบที่เราเรียกว่านิพพานนิพพานเนี่ย คือสภาวะธรรมนะที่พ้นจากการปรุงแต่ง นะพ้นจากอำนาจของกิเลสตัณหา นั้นพระโสดาบันพระสกิทาคามีพระอนาคามีเนี่ยนะก็แปลว่าบุคคลนั้นนะนะยังว่ายอยู่ในทะเลมหาสมุทรแห่งสังสารวัฏนะแต่ว่ามีทิศทางที่ชัดเจนละ รู้ทิศทางที่ชัดเจนแล้วว่าเข้าหาฝั่งพระนิพพานส่วนพระอรหันต์เนี่ยแปลว่าผู้นั้น นะขึ้นถึงฝั่งพระนิพพานแล้วนะพ้นจากน้ำพ้นจากห้วงมหาสมุทรในสังสารวัฏละนะ มันจิตที่รู้จุดหมายปลายทางนิพพานแล้วเนี่ย ก็จะรู้สึกสบาย เห็นไหมซึ่งต่างจากปุถุชนนะปุถุชนเนี่ยว่ายน้ำอยู่ในทะเลมหาสมุทรเนี่ยมันมองไม่เห็นฝั่ง มันมองไม่เห็นทางปลอดภัยเลย มันก็เกิดอาการเคว้งคว้างเวิ้งว้าง เกิดอาการสับสนเกิดอาการกลัว นะเกิดอาการ เอ่อเรียกว่าหลงอ่ะนะหลงทาง จะไปซ้ายจะไปขวาจะไปหน้าไปหลังรู้ไปทางไหน ก็ได้แต่ตะเกียกตะกายนะดิ้นรนไปท่ามกลางความกลัวความทุกข์ความร้อนนะที่จะโดนสัตว์ร้ายมาทำร้ายบ้างนะที่จะจมน้ำไปเพราะแรงหมดบ้าง ซึ่งต่างจากพระอริยบุคคลขั้นต้นพระโสดาบันพระสกิทาคามี นะครับพระอนาคามีนะเพราะว่าท่านเหล่านี้เห็นฝั่งพระนิพพานละ กำลังว่ายมุ่งเข้าหาฝั่งที่ปลอดภัย มันความรู้สึกของความสบายใจของพระอริยบุคคลเนี่ย นับตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไปพระสกิทาคามีเนี่ยนะ ก็จะมีความรู้สึกว่า ไม่หลงทางละ เพราะมองเห็นฝั่งพระนิพพานละรู้จุดหมายปลายทางละ เราเปรียบเทียบอย่างนี้แหละครับนะว่าเหมือนคนที่ลอยคออยู่ในทะเลมหาสมุทรจะไม่เห็นฝั่งอ่ะ มันจะรู้สึกกระสับกระส่ายรู้สึกหวาดกลัว รู้สึกสับสนอย่างไร กับบุคคลที่ลอยคออยู่ในทะเลมหาสมุทร นะ แต่ว่าเห็นฝั่งแล้วแม้แต่ลิบๆไกลๆนะ อย่างพระโสดาบันเนี่ยนะซึ่งต้องเกิดอีกเจ็ดชาตินะเป็นพระโสดาบันที่อ่อนที่สุดนะในบรรดาพระโสดาบันเนี่ย ก็เรียกว่าเห็นเกาะเนี่ย ไกลๆเลยใช่ไหมเป็นจุดเล็กๆแต่เกิดเป็นพระโสดาบันนะครับที่เกิดอีกเพียงแค่ สองถึงสาม ชาติเนี่ยนะก็จะขยับเข้าไปเห็นเกาะเนี่ยชัดขึ้น นะแทนที่เป็นจุดเล็กๆนะก็จะเห็นเป็นจุดที่ใหญ่ขึ้น ส่วนพระโสดาบันนะครับที่เกิดอีกเพียงชาติเดียวนะเช่นปัจจุบันเนี่ยอาจจะเป็นชาวบ้านฆราวาสและบรรลุโสดาบันหรือภิกษุที่ออกบวชและบรรลุโสดาบันท่านก็ไปต่อเลย นะให้จบในชาติเดียวก็มีนะอย่างตัวอย่างพระอานนท์เห็นไหมเป็นพระโสดาบันในชาติปัจจุบันแล้วก็เป็นพระอรหันต์ในชาติปัจจุบัน นะเพราะฉะนั้นพระอรหันต์ประเภทโทษทีพระโสดาบันนะครับประเภทแบบเอกพีชีเนี่ยนะคือชาติเดียวท่านก็เห็น พระนิพพานเนี่ยนะครับเป็นจุดที่ใหญ่ชัดขึ้น เห็นไหมเพราะฉะนั้นก็คือขึ้นอยู่กับกำลังของสติสมาธิปัญญาของพระโสดาบันแต่ละประเภทด้วย ส่วนพระสกิทาคามีก็ว่ายตรงเข้าไปนะจากจุดเล็กคราวนี้ก็เริ่มเห็นเป็นนะขนาดอาจจะเป็นเท่านิ้วก้อยอะไรอย่างเงี้ยไหม ส่วนพระอนาคามีนี้เรียกว่าเห็นเกาะเนี่ยใหญ่ เท่าบ้านละนะเรียกว่าเท้านี่แตะนะชายหาดละอย่างเงี้ยเป็นต้นนะนี่เป็นคำเปรียบเปยนะครับ นี่คือความแตกต่าง นะของจิตปุถุชน นะซึ่งว่ายน้ำอยู่ในทะเลสังสารวัฏนะครับเวียนว่ายตายเกิดในภพน้อยใหญ่ สามสิบเอ็ดภพภูมิเนี่ย นะต่อให้ได้ไปเกิดนะในเทวโลกนะเป็นเทวดานะสำหรับปุถุชนนะ ถามปุถุชนไปเกิดเป็นเทวดาได้ไหมได้นะ ไม่ใช่ว่าปุถุชนเกิดเทวดาไม่ได้ แต่ต่อให้ปุถุชนไปเกิดเป็นเทวดาเนี่ยก็เกิดความรู้สึกแบบนี้ในใจอะ ว่าเอ๊ะ เมื่อพบเจอความทุกข์ความทรมานนะในเทวโลกตอนเป็นเทวดานะหรือว่าเมื่อตายจาก เทวโลกเทวดาจะไปไหนต่อ เพราะฉะนั้นความรู้สึกนึกคิดของเทวดาที่อยู่ในเทวโลกเนี่ยจริงๆก็ไม่แตกต่างจากมนุษย์ที่เป็นปุถุชนนะที่เกิดเป็นมนุษย์เนี่ย ก็มีความคิดคล้ายๆกันคือเหมือนว่ายน้ำอยู่ในทะเลมหาสมุทรอันเวิ้งว้างในสังสารวัฏ เอ๊ะถ้าเรา ตายจากชาตินี้ไปแล้วไปไหนต่อ แต่แตกต่างจาก นะครับจิตของพระอริยบุคคลนะขั้นต้นแม้แต่เป็นพระโสดาบันเนี่ย เพราะว่าพระอริยบุคคลเนี่ยท่านเห็นฝั่งพระนิพพานแล้ว ถ้ารู้เป้าหมายแล้วว่าท่านจะว่ายน้ำไปทิศทางไหน ที่ไหนปลอดภัย นะเพราะฉะนั้น กรณีของ พระโสดาบันนะแม้จะเป็น มนุษย์ไม่ได้เป็นเทวดานะ แต่ว่าความรู้สึกในจิตใจนะความรู้สึกสบายอกสบายใจสูงกว่า นะครับเทวดาที่เป็นปุถุชน นะที่สุขสบายอยู่ในกามสุขกามมันเป็นทิพย์ในเทวโลกเนี่ย นะมันเกิดจากความรู้สึกสบายใจที่แตกต่างกันแบบนี้ ที่พุทธเจ้านะได้ตรัสบอกไว้ไงว่า โสดาปัตติผลความเป็นโสดาบันเนี่ยนะดีกว่าความเป็นใหญ่ใดๆในโลก นะมันดีกว่าการได้ไปเกิดในสวรรค์นะไปเกิดเป็นเทวดาเพราะว่า มีจิตที่ปลอดโปร่งโล่งสบายนะจากโสดาปัตติมรรคโสดาปัตติผล นะแล้วก็เป็นเครื่องรับรองว่าจะเกิดในสุคติภพสุคติภูมิ นะ ไม่เกิดในอบายภูมิสี่ ก็เหมือนคนที่ว่ายน้ำอยู่ในทะเลเห็นฝั่งพระนิพพานในขณะที่ว่ายไปเนี่ยอาจจะจมน้ำหรือถูกพายุซัดจมน้ำตายได้เหมือนกันนะ นะอย่าง พระอริยบุคคลพระโสดาบันเนี่ยนะเหมือนว่ายน้ำเข้าหาฝั่งนะเห็นเป็นจุดเล็กๆเนี่ยว่ายเอาฝั่งแต่จะโดนสัตว์ร้ายฆ่าไปกินก็ได้นะ นะหรือว่าโดนงูพิษกัดเสียชีวิตก็ได้นะเกิดขึ้นได้เหมือนกัน แต่ทุกครั้งที่พระโสดาบันเกิดขึ้นมาใหม่เนี่ยก็เห็นฝั่งพระนิพพานนั้นน่ะแล้วตัวเองก็ว่ายเข้าหาฝั่งพระนิพพานนั้นน่ะ จึงทำให้พระโสดาบันเนี่ยนะมีจิต ที่มีความรู้สึกปลอดโปร่งโล่งสบายกว่า นะด้วยสิ่งที่พระเจ้าพยากรณ์เอาไว้นั่นเองนะเพราะว่าจิตพระโสดาบันเนี่ยเป็นจิตที่รู้จุดหมายปลายทางนิพพานแล้วนั่นเอง ก็จะรู้สึกสบายโล่งโปร่ง นะแม้แต่ว่ายน้ำไปนะ จมไปในทะเลมหาสมุทรแห่งสังสารวัฏอีกไม่เกินเจ็ดชาตินะ พอเกิดขึ้นมาใหม่นะก็ยังว่ายน้ำมุ่งไปสู่พระนิพพานนั่นแหละ ก็ยังมุ่งไปสู่เกาะพระนิพพานนั่นแหละ นะ ก็ว่าอยู่อย่างเงี้ยไม่เกินเจ็ดชาตินั่นคือพระโสดาบันที่อ่อนที่สุด ถ้าเป็นพระโสดาบันที่กลางๆขึ้นมาก็สองสามชาติถ้าเป็นพระโสดาบันที่ เอ่อเรียกว่าสติปัญญานะดีที่สุดก็ภายในชาติเดียวก็บรรลุถึงอรหัตผลถึงฝั่งพระนิพพานนั่นเองนะครับเล่าสู่กันฟังนะ นี่คือประโยชน์อเนกอนันต์ของการประพฤติปฏิบัติธรรม นะของการได้ดวงตาเห็นธรรมโสดาปัตติผล แล้วก็ความเป็นโสดาบันนะครับ ที่พุทธเจ้านะบอกให้มาเชิญชวนผู้คนนะให้มาสนใจธรรมะกันด้วยเหตุอย่างนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ